สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dot Arena ครับ แล้วนี่ก็มาถึงฮีโร่ตัวที่ 4 ของเดือนมีนาคมนี้กันจนได้นะครับ ซึ่งถึงเธอจะไม่ใช่ฮีโร่ใหม่นะครับ แต่ในฐานะที่เรายังไม่เคยทำรีวิวของเธอออกมาเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ทำรีวิวออกมาเลยครับ โดยสำหรับใครที่เข้าเกมมาตลอดทุกวันนะครับ ในวันที่ 31 มีนาคมนี้ก็จะได้เธอไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับ นั่นก็คือ The Butcher มีอา นั่นเองครับ เราลองไปดูรายละเอียดสกิลของเธอกันนะครับ สกิลแรกท่า Ultimate ท่านี้มีอาจะปา hook ไปเกี่ยวศัตรูเข้ามาระยะประชิด และก็สร้าง Holy Damage ครับ และจะใช้สกิล 3 กัดศัตรูต่อครับ ซึ่งท่านี้อาจจะต้องเล็งนิดนึงนะครับ โดยการกดครั้งแรกมีอาจะควง hook แล้วก็ปาออกไป โดยในจังหวะที่ hook วิ่งไปถึงหน้าศัตรูนะครับ เราต้องกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าทำสำเร็จมีอาก็จะใช้ hook ดึงศัตรูกลับมาครับ หรือว่าถ้ายากเกินไปกด auto เอามาแก้ขัดในบางโหมดก็พอใช้ได้นะครับ สกิลที่ 2 ท่านี้มีอาจะปล่อยแก๊สออกมาครับ สร้าง Overtime Damage รอบๆตัวศัตรูแล้วก็ตัวมีอาเองครับ โดยในระหว่างที่ปล่อยแก๊สนี้จะได้ Resist Magic Damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สกิลที่ 3 ท่านี้มีอาจะกัดศัตรู stun ไว้และดูดเลือด และสุดท้ายก็จะเตะศัตรูให้กระเด็นไปด้านหลังและติด stun ครับ โดยระยะเวลารวมของการ stun ทั้งหมดนะครับ จะยาวนานถึง 5 วินาทีเลยทีเดียวครับ สกิลที่ 4 เป็น passive ที่จะเพิ่ม Strength ให้กับมีอาครับ ซึ่งค่า Strength ที่เพิ่มขึ้นนี้ก็จะส่งผลให้เลือดของมีอาเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยสรุปแล้วที่เลเวล 100 นะครับ มีอาเป็นแท้งที่เลือดเยอะที่สุดในเกมครับ โดยถ้าใส่ของเต็มแล้วจะมีเลือดสูงถึงประมาณ 70,000 เลยทีเดียว และยังมีสกิลในการต้าน damage เวทและดูดเลือดได้อีกด้วยครับ และสำหรับใครที่พลาดการเข้าเกมนะครับ โดยเข้าไม่ครบ 31 วันนะครับ โอกาสสุดท้ายของการตามหามีอาก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับโปรโมชั่นของตู้บุญเติมและ Family Mart ครับ โดยในราคา 500 บาทจะได้ 1,000 เพชรพร้อมกับการ์ดมีอาครับ ซึ่งจะหมดเขตในวันที่ 4 เมษายนนี้แล้วนะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ลิงก์ด้านล่างให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ